สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหลังเกมล่าสุด ที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลบุกไปทุบขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ถึงถิ่นลอนดอนสเตเดียม หนึ่ง ประตูต่อ สอง กลับขึ้นไปอยู่ที่ สี่ ของตารางได้อีกครั้ง ยึดตำแหน่ง top four ได้อย่างเหนียวแน่น หลังจากก่อนเกมถูกท็อตแนมฮอตสเปอร์แซงหน้าขึ้นไปอยู่ที่ สี่ ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง เรียกว่า top four ปีนี้ลุ้นกันสนุกจนถึงเกมสุดท้ายเลยล่ะครับชัยชนะของอาร์เซนอลถือเป็นชัยชนะ สาม เกมรวดอีกครั้ง หลังจากแพ้มา สาม เกมติดเหมือนกัน เรียกว่าเกมที่สมควรชนะกลับแพ้ เกมที่สมควรแพ้กลับชนะ พลิกตาลปัตรกันเลยทีเดียว ตอนนี้ top four ถือว่าอยู่ในมือของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแล้วจริงๆ คลิปนี้เราจะมาเจาะหลังเกมกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง และ Man of the Match ในเกมนี้จะเป็นใคร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หนึ่ง subscribe ของท่านเปลี่ยนชีวิตคนได้ครับ เกมนี้มิเกล อาร์เตต้าจะทับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิม มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเล็กน้อย เนื่องจากเบนจามินไวท์มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ และโทมิยาสุหายเจ็บกลับมาลงตัวจริงนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงเกมนี้มีอารอน แรมเดลเป็นผู้รักษาประตู เซนเตอร์แบ็กใช้ร็อบโอดิงที่ได้โอกาสลงแทนเบนไวท์จับคู่กับกาเบรียลมากันเยสนะครับแบ็กซ้ายก็ยังใช้นูโน่ตาวาเลสที่ยังเป็นเบาะเช่นเดิม แบ็กขวาได้โทมิยาสุกลับมาลงตัวจริงอีกครั้ง กลางสองตัวนะครับใช้โมฮัมเหม็ดเอลรินีจับคู่กับครานิชชาก้าเช่นเดิม ตัวรุกสามคนนะครับใช้กาเบรียลมาติเนลลี่ด้านซ้ายที่ได้โอกาสลงเล่นก่อนเอมิลสมิธโล ตรงกลางก็ยังใช้มาตินโอเดกาดและด้านขวาก็ยังเป็นตัวความหวังเช่นเดิมอย่างบุกโยซาก้า หน้าเป้าใช้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียเหมือนเดิม ส่วนผู้เล่นของเจ้าบ้านเวสต์แฮมนะครับก็จัดตัวมาในลักษณะที่ค่อนข้างเต็มชุดเลยทีเดียว โดยมีทั้งดิคแคนไลท์ จาร์ลอตโบเวน ขาดแค่โทมัสทูเซกและอันโตนิโอเท่านั้น ที่พักเอาไว้เป็นตัวสำรองเพื่อเก็บความสดไว้ในศึกยูโรปาลีก รูปเกมโดยรวมเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่อึดอัดของทั้งสองทีม เรียกว่าสูสีอย่างมากนะครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลจะเป็นเวสต์แฮมที่ดูดีกว่าเล็กน้อย โดยครองบอลอยู่ที่ ห้าสิบหก ต่อ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสยิงก็ยังเป็นอาร์เซนอลนะครับที่สร้างโอกาสยิงได้เยอะกว่าที่ สิบสาม ต่อ แปด ครั้ง โดยอาร์เซนอลยิงตรงกรอบถึง เจ็ด ครั้ง และเวสต์แฮมยิงตรงกรอบเพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้น โดยเฉพาะครึ่งหลังนะครับ เวสต์แฮมไม่สามารถยิงตรงกรอบได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว สำหรับอาร์เซนอลนะครับ ครึ่งแรกต้องบอกว่าเป็นเกมที่ไม่ค่อยดีมากนัก เวสต์แฮมมีโอกาสครองบอลบุกเข้าใส่มากกว่า การขึ้นเกมค่อนข้างมีปัญหาเล็กน้อย เมื่อโดนนักเตะเวสต์แฮม pressing เข้าใส่ นูโน่ ตาวาเลสก็ยังเป็นบ่อให้คู่แข่งเจาะได้เหมือนเดิม เรียกว่าบ่อลึกมากๆเลยละครับตอนนี้น่าเป็นห่วงสุดๆ แต่เซนเตอร์สองคนก็ยังพอที่จะซ้อนได้อยู่นะครับ ล็อบโฮดิ้งยังพึ่งพาได้เสมอเมื่อต้องเล่นเกมรับ ถึงแม้จะมีความผิดพลาดในการจ่ายบอลอยู่บ้าง แต่เรื่องเกมรับถือเป็นเบอร์หนึ่งของทีมได้เลย แถมเกมนี้สามารถขึ้นไปโหม่งประตูขึ้นนำและเป็นประตูแรกของเจ้าตัวในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วย กาเบรียล มากัลเยสก็ยังเล่นได้มาตรฐานของตัวเอง แถมยังขึ้นไปโขกประตูชัยได้อีก ถือเป็นเกมที่ดีของเจ้าตัวละครับ สำหรับโทมิยาสุนะครับที่กลับมาลงตัวจริงอีกครั้ง หลังจากเจ็บไปนาน ก็ทำได้ดีเหมือนเดิม เกมรับยังคงเป็นจุดเด่นของเขา การดวลต่อตัวไม่สามารถผ่านเขาได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ถึงแม้จะเล่นไม่จบเกม แต่ก็เป็นทิศทางที่ดีของทีมละครับ ที่ได้โทมิกลับมาในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ คู่กองกลางนะครับโมฮัมเหม็ดเอลลินี่ยังคงเล่นได้ดีเหมือนเดิม ผมยกให้เขาเป็น key man สำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้อาร์เซนอลพลิกนรกกลับมาชนะได้ทั้งเชลซีและแมนยู รวมถึงเวสต์แฮมในเกมนี้ด้วย ในครึ่งหลังเขามีลูกจ่ายทะลุช่องแบบ killer pass ให้เอ็ดดี้ เอ็นเกเทียหลุดเข้าไปยิงได้อีก ผมนี่ถึงกับตะลึงไปเลยละครับ ที่เอลนี่สามารถจ่ายลูกแบบนี้ได้ ยิ่งเล่นผมก็ยิ่งชอบจริงๆ แถมหัวใจของเขาก็ยังเป็น gunner ทั้งใจด้วย ตอนนี้อยากให้สโมสรต่อสัญญาเอาไว้อย่างมากเลยละครับ ส่วนคู่หูอย่างกรานิตชาก้าก็เล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเองเช่นกัน ช่วยคุมเกมตรงกลางและประคองรุ่นน้องในทีมได้อย่างดี แนวรุกสามตัวนะครับ เริ่มจากกาเบรียลมาตินเนลลี่ เกมนี้ผมรู้สึกว่าดู drop ๆลงไปหน่อย นอกจากจังหวะที่แอสซิสต์ประตูที่สองแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมี Impact กับเกมมากเท่าไหร่ จ่ายบอลผิดพลาดอยู่หลายครั้งเหมือนกัน ส่วนมาร์ตินโอเดการ์ดก็ยังเล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเอง และบุกาโยซาก้าก็ยังเป็นความหวังในแนวรุกของอาร์เซนอลได้เหมือนเดิม ลูกแรกก็เป็นคนเปิดเตะมุมเข้ามาให้ร็อบโอดิ้งโขกเข้าไป ในเกมยังมีจังหวะเลี้ยงหลบและหาจังหวะยิงประตูได้อยู่ ส่วนคนที่เซอร์ไพรส์ผมที่สุด นั่นก็คือเอ็ดดี้ เอ็นเกเทียล่ะครับ ที่ได้รับโอกาสยืนเป็นหน้าเป้า สาม เกมติด และชนะทั้งหมด เกมนี้เอ็นเกเทียเป็นผู้เล่นที่หาโอกาสยิงได้เยอะที่สุด ถึงไม่สามารถส่งบอลเข้าไปสู่ก้นตาข่ายได้ แต่เขาก็สร้างความปั่นป่วนให้แผงหลังได้มากจริงๆ มีการลงมา link up กับเพื่อนในบริเวณตรงกลาง วิ่งไล่ pressing ได้ดีโดยเฉพาะครึ่งหลังนะครับที่ดูดีขึ้นกว่าครึ่งแรกอย่างมาก มีจังหวะเลี้ยงบอลและหาโอกาสยิงได้ตลอด เป็นฟอร์มที่ดีอีกเกมหนึ่งสำหรับ เอ็นเคเทีย สำหรับ Man of the Match ในเกมนี้นะครับ Sky Sport ยกให้ร็อบโอดิ้งคว้ารางวัลนี้ไปได้ ส่วนตัวผมก็เห็นด้วยเลยล่ะครับ แต่ถ้า เอ็นเคเทีย สามารถยิงประตูในเกมนี้ได้ผมก็จะยกให้เขานะครับ เสียดายที่ไม่มีประตู ดังนั้นเกมนี้ก็ต้องยกให้กับร็อบโอดิ้งไปละครับ เป็นเกมที่ดีของร็อบโอดิ้งมากๆจริงๆ เกมรับยังเป็นจุดเด่นและเหนียวแน่นที่สุดของอาร์เซนอล แถมยังขึ้นมาโขกประตูขึ้นนำได้อีกด้วย ก็สมควรอย่างมากที่จะได้รับรางวัลนี้ไปละครับ เกมต่อไปของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจะกลับมาเล่นในเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของยุงทองลีดยูไนเต็ดที่กำลังดิ้นรนหนีตกชั้นอยู่ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่หนักมากๆของปืนใหญ่แน่ๆ แต่ถ้าพวกเขาต้องการที่จะไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้า ก็จำเป็นต้องชนะเท่านั้นละครับ นี่จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญสำหรับเด็กๆในทีมชุดนี้และมิเกลอาร์เตต้า ถ้าไม่อยากให้สิ่งที่ทำมาเสียเปล่า เกมหน้าพวกเขาต้องชนะให้ได้สถานเดียว ก่อนจะไปตัดสินอันดับที่ สี่ กับคู่แค้นอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ในเกมต่อไป และนี่ก็จะถือเป็นเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่มันที่สุดเกมหนึ่งในประวัติศาสตร์อย่างแน่นอนละครับ แฟนบอลห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับหนึ่ง Subscribe ของท่านเปลี่ยนชีวิตคนได้ครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ